สำหรับแนวคิดของแผนนะครับก็จะมี2ส่วนที่มีความสำคัญมากในการวางแผนนะครับส่วนแรกเลยคือความเป็นธรรมชาติของแผนนะครับ เราต้องมีแผนที่ซึ่งไม่ว่า ท่านที่มาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยต้องการพฤติกรรมแบบไหนก็สามารถทำได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าเป็นการแนะนำสินค้าก็ดีการที่จะสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเองก็ดีเนี่ยจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับอันที่2เลยคือความเป็นไปได้ของแผน ผู้ร่วมธุรกิจที่มาทำธุรกิจกับเรานะครับจะต้องมีความเชื่อได้ว่าสามารถสำเร็จได้จริงนะครับแล้วก็ทุกๆแต่ละย่างก้าวของการก้าวเดินเนี่ยก็จะสามารถที่จะบรรลุได้ตามที่ตั้งใจไว้ได้จริงๆนะครับก็เป็น2ส่วนใหญ่ๆของการที่เราจะวางกรอบของแผนนะครับว่าทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในเชิงของธุรกิจนะครับคราวนี้ในส่วนของขั้นตอนการวางแผนเนี่ยนะครับก็การมีส่วนร่วมของธุรกิจมีความสำคัญมากๆนะครับเนื่องจากบริษัทเล็งเห็นว่าการทำธุรกิจที่ดีเนี่ยการมีส่วนร่วมของผู้ร่วมธุรกิจของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการของเราตั้งแต่เริ่มทำงานมาด้วยกันนะครับเราจะมีคณะกรรมการที่ปรึกษาของบริษัทนะครับในการที่จะมาให้ความคิดเห็นของการวางแผนต่างๆมาเล่าสู่กันฟังกับบริษัทว่าจุดไหนบ้างเป็นจุดที่ผู้ธุรกิจเนี่ยให้ความสำคัญในแต่ละช่วงก้าวเดินนะครับดังนั้นแล้วตลอดเวลาที่ผ่านๆมาของการพัฒนาแผนเนี่ยนะครับเราก็จะมีคณะกรรมการกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกับบริษัทกลุ่มหนึ่งในการทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาแผนที่เราจะเริ่มใช้กันนะครับ สุดท้ายเลยในเชิงของจุดเด่นของแผนเนี่ยนะครับก็มีหลายอย่างมากครับที่สำคัญมากๆเลยคือพฤติกรรมของตัวแผนนะครับ การที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องจ่ายเงินให้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์หรือจะท่านได้รับเงินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สำคัญไปมากกว่านั้นคือพฤติกรรมที่ถูกต้องของการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แผนที่เราจะใช้กันเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องของการเก็บสะสมเครือข่ายผู้บริโภคนะครับให้ทุกท่านเนี่ยสามารถบริหารทีมงานเครือข่ายผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเรื่องของการบริหารทีมการพัฒนาผู้นำนะครับทั้ง3พฤติกรรมนี้เนี่ยจะเป็นฟันเฟืองสำคัญครับในการที่เราจะทำให้ธุรกิจเราประสบความสำเร็จนะครับมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยโบนัสต่างๆที่อยู่ใน3พฤติกรรมเมื่อสักครู่ที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับยังมีเรื่องของการประกันรายได้นะครับเพื่อให้ทุกคนที่ทำธุรกิจกับเราเนี่ยมีความมั่นใจนะครับมีความมั่นคง มีความสบายใจในการเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัทนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยบริษัทจะมีการประกันรายได้ 7,000 บาทให้นะครับเพื่อเป็นช่วงเริ่มต้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถก้าวในจุดต่อๆไปได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทเองก็ดีสินค้าเองก็ดีเรื่องของแผนเองก็ดีเนี่ยเชื่อแน่ครับว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จกับบริษัท